สวัสดีครับ สวัสดี FC เบิดสุผู้ทุกคนนะครับเนาะ เป็นจังไดเนาะ เป็นโตกลับเลยครับ พี่น้องป้องปายเฮา โอ้โห เอา วันนี้ผมเปลี่ยนกระดาษแผ่นใหม่แล้วนะ เนาะ แผ่นเก่ามันยังไงอะ FC เรามองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่เนาะ นะ นี่แผ่นเก่านะครับ เนาะ ก็ออก 0110 โอ้โห เราจับนะ 80 81 82 90 91 92 10 11 12 แล้วก็ 20 21 22 นะครับ เนาะ ออกไปที่ 01 โอ้โห อ่ะ ก็มีถูกมีผิดกันบ้างเนาะ นะ FC ของเราบอกว่าให้ดำเนินการต่อนะ คำนวณต่อไปเลย ไม่ต้องหยุดว่างั้นเหอะ เนาะ ทุกคนก็ให้กำลังใจเยอะแยะเนาะ ก็ขอขอบคุณนะ ที่ให้กำลังใจนะครับ แต่ก็มี FC บางคนเขาก็บอกว่าให้หยุดเนาะ ให้หยุดไปตลอดชีวิต เขาบอกอย่างนั้นเนาะ ถ้าไม่เข้างวดนี้ แล้วก็อีกท่านก็บอกว่าควรจะหยุดถ้าไม่เข้าเนาะ นะ เพราะว่า FC ของเราเสียตังค์กันหมดเยอะแยะนะ ผมขอโทษทีนะครับ ผมไม่เจตนานะ ไม่ได้เจตนาที่จะให้ FC ทุกคนจะมาเสียตังค์นะครับ เนาะ ต้องขอโทษทีเนาะ นะ ผมไม่ได้เจตนานะครับ ขอบคุณนะที่คอมเมนต์มา ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปของผมเนาะ นะ ขอกราบขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้ FC บางท่านไม่พอใจนะครับ เนาะ แต่ก็ยังดีนะ FC ท่านนั้นเขายังมาดูคลิปของผม แล้วก็ให้ความสนใจคลิปที่ผมเอาลงเนาะ นะครับ นะ ขอบคุณมากๆ นะครับ แต่วันนี้เราต้องดำเนินการต่อ เพราะว่ามันไม่จะให้หลุดหรือหลุดหรือไม่หลุด อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่พิจารณานะครับ เพราะว่ามันผมให้ไป 10 มันไปออก 01 นะครับ เนาะ มันมาในสองตัวนี้ก็บุญแล้วนะครับ เนาะ อ่ะ วันนี้ก็จะมีอีกสูตรแนวทางที่สองมา คำนวณให้ดูแล้วก็จับชุดให้ดูนะ ว่ามันจะคล้ายกันหรือเปล่าตัวเลขจะมาเหมือนกันไหม อะไรประมาณนี้นะครับมาเราเริ่มต้นกันเลยนะครับสูตรเก่าของเราเนาะ สูตรเก่าของเรา นะครับ เห็นไหมหลงหลงลืมๆไปแล้ว6 7 8 4 1บวก3เป็น4เป็น5เป็น7เป็น8นะครับ7บวก9ได้6ได้7ได้8 6บวก8ได้4ได้5ได้7ได้8นะครับ เนาะ1บวก9บวก9บวก1ได้0ได้1ได้2นะครับ8บวก0ได้8ได้9ได้1ได้2นะครับ นะ มาค่ำคืนนี้ ไม่ใช่ขอโทษที วันที่5นะครับไม่ใช่ค่ำคืนนี้เนาะ วันที่5ที่จะถึง เนาะ วันที่5นี้ นะเรามาดูกันเลย เราจะได้ตัวไหนนะครับเพราะว่างวดที่แล้วออกไปที่1001เนาะก็ถือว่าเข้านะครับ นะ มา เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะว่าจะมีอีกแนวทางหนึ่งผมจะมาแนะนำให้ดูเนาะ เอาเราเริ่มต้นเลยจากเลข1เนาะออกไปที่01ครั้งวันที่ 3/9/68 นะครับ เอา1มาตั้ง1 2 3 4แล้วก็บวกไป2แต้มได้6กับ7เนาะ2บวก4ได้6บวกเพิ่มได้7บวกเพิ่มได้8นะครับ เนาะ6กับ7 7กับ6นะมาอีกแล้ว1บวก3ได้4ได้5บวกเพิ่มไป2แต้มได้7บวกเพิ่มไปอีก1แต้มได้8เอาวนเวียนเปลี่ยนไป นะหวนกลับคืนมาเลข6เลข7เอา แล้วก็ เดี๋ยวเด้อ ผมจะจับ เอาตัวเลขมาให้ดูก่อน นะมี678นะครับ678 678แล้วก็45 7 8 ตัวเลขมานะครับ วันที่ 5 ของเราเนาะ จะเบิ่งกันพี่น้องเฮา อันนี้แนวทางที่ 1 นะครับ สูตรเก่าของเรานะ สูตรที่เอาลงให้ครั้งวันที่ 3 งวดที่แล้วเนาะ มา ทีนี้เรามาคำนวณสูตรนี้กัน เดี๋ยวผมจะจับเป็นชุดให้เด้อ เอา เป็นชุดให้ก่อน 1 บวกกัน 2 ครั้งได้ 2 2 บวกให้ 4 คงที่ได้ 6 7 8 นะครับ นะ สูตรที่ 2 5 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 5 8 บวก 5 ได้ 13 มาบวกให้ 4 คงที่ได้ 17 ได้ 7 กับ 8 เนาะ ได้ 7 กับ 8 ออกไปที่ 7 6 นะครับ นะ 7 6 งวดถัดไปนะครับ 6 บวก 6 เป็น 12 12 มาบวกให้ 4 คงที่นะครับ ได้ 6 7 8 เหมือนเดิมนะครับ สูตรที่ 2 9 บวก 9 บวก 7 บวก 7 นะครับ ได้ 7 บวก 7 เป็น 14 14 มาบวกให้ 9 ได้ 16 16 16 ไม่ใช่นะ ขอโทษทีนะครับ 7 บวก 7 เป็น 14 14 บวก 9 เป็น 13 13 มาบวกให้ 4 คงที่ได้ 7 ได้เลข 7 เนาะบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มได้เลข 8 ออกไปที่ 88 นะครับ เนาะ ออกไปที่ 88 เด้อ อ่ะงวดถัดไป 8 บวก 8 เป็น 16 16 มาบวกให้ 4 คงที่ได้เลข 0 บวกเพิ่มไป 1 บวกเพิ่มไปได้ 2 นะครับ อ่ะ สูตรที่ 2 นะครับ 0 เอา 8 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ 8 บวก 8 เป็น 16 16 บวก 0 ได้ 16 16 มาบวกให้ 4 คงที่ได้เลข 0 บวกเพิ่มไป 1 แต้มได้เลข 1 ออกไปที่ 01 นะครับ ออกไปที่ 01 เนาะ เลขสลับตัวกันนะครับ มางวดวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 นี้ 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 4 คงที่ได้เลข 6 เลข 7 เลข 8 นะครับอ้าว เหมือนกันเลยนะครับ กับสูตร กับแนวทางที่ 1 เนาะ เอาหลัก 10 หรือว่าหลัก 10 หลักหน่วยเนาะมันจะสลับกันเด้อพี่น้องเขาเด้อ นะแต่สูตรนี้ไม่เยอะนะ มีแค่ 6 ชุดเท่านั้น เดี๋ยวจับชุดให้ 0บวก0ได้0นะครับบวกให้7ได้7 7บวก4คงที่นะครับได้เลข1บวกเพิ่มไปได้เลข2นะครับมาจับชุดให้ เด้อ เอาพวกนี้ก่อน นะเราจะเอาแนวทางที่1ที่มันผ่านพ้นไป ในงวดที่แล้วเนาะ มา จับชุดกันก่อนเด้อ46นะครับเราเริ่มต้นจาก46ไปเลย46 64เด้อ46 46ผิดไปแล้ว46ผิดไปแล้วเราต้องเริ่มต้นจาก64นะ64นะไม่ใช่ กลัวมันจะกลับมาเนาะ64เด้อ64นะครับ เราเริ่มต้นจาก64 64 65แล้วก็67แล้วก็68นะครับ64 65 67 68แล้วก็4แล้วก็74 75 77เลขเบิ้ลเรามาแล้วนะเลขเบิ้ลนะ77แล้วก็78นะครับ78เนาะ84 84 85 87แล้วก็88นะครับ เนาะ อ่ะ เราจะ คำนวณแต้มให้เด้อ แต้มของเรามี นะครับแต้มเรามี มันออกไปที่701เนาะ7บวก6คงที่เด้อ7บวก6ได้3 4 5 6 7ได้เลข8นะครับอ่ะมี6ตัว อ่ะแต้มของเรามี6ตัวเท่านั้นเด้อ นะ มี6ตัว เราเริ่มต้นกันเลย แต้ม3แต้ม3อยู่นี่6 7นะครับแต้ม3 6 7แต้ม4 8 6 8นี่ก็แต้ม4แต้ม5นะครับ แต้ม3แล้วก็แต้ม5แต้ม5แต้ม6นะครับ มีแต้ม6อยู่นี่นะครับ ทั้งหมดมีแค่7ชุดเท่านั้นเด้อพี่น้องเฮา ตัวเด่นของผมนะครับวันที่5นี้ ผมจะให้เลข6กับ7 6กับ7เอา7กับ6ดีกว่า7เด่นไปที่เลข7แล้วก็เลข6นะ7กับ6นะครับ ผมชอบเลข7ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ นะ ทั้งหมดทั้งมวลมี7ชุดเท่านั้น นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ตัวเด่นของเราเลข7นะครับ ชุดเด่น ชุดเด่นของเรามี ชุดเด่น มี6 7แล้วก็7 7นะครับ ชุดเด่น7 7แล้วก็8 7ผมกลับให้แล้วนะ งวดที่แล้วออกไปที่ผมให้10แต่ไปออกที่01ใช่ออกที่01เนาะ ผมให้10เนาะ งวดที่แล้ว นะดันไปออกตัวนั้นเลย นะ 67 77 ใน 3 ชุดนี้นะ ชุดรอง ชุดรอง ชุดรองของเราก็จะมี 68 68 แล้วก็ 78 78 88 มีเท่านี้นะครับ ชุดเด่น เนาะ วันที่ 5 77 67 77 แล้วก็ 87 นะ ผมเน้นไปที่เลข 7 ตัวเดียวเท่านั้น นะครับ นะงวดวันที่ 5 นี้เนาะ อ่ะถ้าใคร อยากเล่นพวกนี้ก็เล่นไปเนาะ88 ถ้าเป็นเบิ้ลนะ ต้องมาเลข 7 77 แต้ม 4 ต้องมาแน่นอนนะครับ มา เราจะเอาแนวทางนี้ให้อีกเนาะ ที่เราคำนวณไป เมื่อตะกี้ เลยพี่น้องเด้อ มา เอาฝั่งนี้แล้วกัน นะ เอากระดาษหน้าไหม อันนี้ก็ชุด 2 ตัวบนเหมือนกันนะแนวทางที่ 2 แนวทางที่ 2เอาบนล่างดีกว่า นะ บนล่าง 5/9/68 นะครับลาวพัฒนา นะ ลาวพัฒนา ก็จะมีตัวเลขมามี 16 17 แล้วก็ 18 นะครับ 26 27 28 นะครับ ผมชอบไปที่เลข 7 เนาะ เลข 7 ตัวเดียว ผมจะเน้นให้แค่ 2 ชุดเท่านั้นนะ ผมชอบมีเท่านี้นะครับ ชุดที่ผมชอบเด้อนะ 2 ชุดเท่านั้น แนวทางที่ 2 หวยลาวพัฒนาวันที่ 5/9/68 นี้ 17 แล้วก็ 27 นะ บนล่างนะครับ ฟันไปที่เลข 7 ตัวเดียวเนาะ เลข 7 เอาบนล่าง เด่นไปที่เลข 7 นะครับ FC บางคนก็ถูกนะ บางคนก็ไม่ถูก เพราะว่ามันไปออกตัวกลับนะครับ แต่มันก็ยังมานะครับ ใน 2 ตัวนั้นเนาะ ใน 2 ตัวนะ ผมให้ 10 ดันไปออก 01 โอ้โห หมดนะครับ บาง FC บางคนก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเอาแบบตรงๆ เลยเนาะนะครับ แต่อ่านดูคอมเมนต์แล้ว แต่ก็ยังมี FC ถูกนะ ยังมี FC ถูกเนาะ ต้องขอโทษทีที่ FC ทั้งสองท่านที่คอมเมนต์มานะ ผมก็รับทราบนะครับ รับทราบเนาะ รับทราบนะ ที่ทำผิดไปก็ 2 งวด 3 งวดเนาะ มันก็ยังไงอะ เราก็เต็มที่แล้วนะ เราทำดีที่สุดแล้ว เราอยากให้ FC ของเราได้ ในเมื่อท่านเข้ามาชมคลิปของผมนะ เสียเวลาชมคลิปของผม ผมก็อยากให้ได้เนาะ อยากให้ได้นะ ผมไม่โกรธนะครับ ผมไม่โกรธเนาะ ไม่โกรธนะ แต่ผมต้องขอโทษที กราบขอโทษ FC ทั้งสองท่านนะครับ ที่ผมทำให้คุณเสียเวลาเนาะ เสียเวลาเข้ามาดูคลิป แต่ไม่ได้อะไรเลยเนาะ นะ แต่ครั้งวันที่ 3 นะ น่าจะได้ หรือว่าไม่ได้ก็คอมเมนต์มานะ มีใครเสียใครได้ก็คอมเมนต์มาหาผมแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือจัดไป 17 แล้วก็ 27 เท่านั้นเดี๋ยวถ้าใครชอบ 16 18 แล้วก็ 26 28 ก็จัดไปนะ ส่วนตัวผม ผมชอบแค่ 2 ชุดนี้นะครับ 17 แล้วก็ 27 เท่านั้น ผมชอบไปที่เลข 7 ตัวเดียวนะครับ ฟันไปที่เลข 7 เด้อ ในงวดวันที่ 5/9/68 นี้ พี่น้องเฮาจะไหนกันยังฮักคือเก่าพี่น้องเอ้ยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่คอมเมนต์มานะ อ่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เนาะ นะ มีอะไรก็คอมเมนต์มา บอกผมแล้วกันนะครับ ผิดถูกก็ขอโทษที ขออภัยนะครับ ขอบคุณครับ